ดาวเจ็ด อยู่ที่ ตำบลอุทัยอำเภออุทัยจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับโครงการนี้จะตั้งอยู่ใกล้กับโรงงานอิชิตันนะครับ เข้ามาจากทาง เส้นทางถนนสายเอเชียแล้วก็วิ่งมาตามถนนด้านหลังฮอนด้านะครับแล้วก็วิ่งตรงมาแล้วก็เลี้ยวเข้ามาใน โรงงานของอิชิตันนะครับ ที่เราเห็นอยู่นี่นะก็เป็นบ้านแฝดนะครับชั้นเดียว ทุกครั้งนะครับที่เราผ่านมาเราก็จะเคยพาทุกคนเข้าไปดูบ้านเลย นะครับว่าบ้านนี้เป็นยังไงตกแต่งยังไงนะครับ เดี๋ยวนี้เราจะพา เริ่มต้นดูที่โครงสร้างของการก่อสร้างบ้านเลยกว่าบ้านที่จะมาสำเร็จสวยงามแบบนี้นะครับ เป็นบ้านแฝดนะครับ เป็นบ้านแฝดโครงการแรกของฟ้าเคียงดาวด้วยนะครับโครงการของฟ้าเคียงดาวด้วยเดี๋ยวเราจะไปดูเลยว่า โครงสร้างของบ้านเนี่ยนะครับก่อนที่จะมาเป็นบ้านหลังสวยงามแบบนี้เป็นยังไงมีความแข็งแรงแค่ไหนเราจะได้ดูกันเลยนะครับไม่ใช่มาดูว่าเฉพาะว่าบ้านเนี้ยสวยงามแล้วนะเดี๋ยวจะพาไปดูเลยนะครับ ซึ่งวันนี้คุณรักก็คอยเราอยู่แล้วนะครับทางด้านโน้นจะได้พาแนะนำ ตัว โครงสร้างของบ้านนะครับว่าก่อสร้างยังไงต่อเข็มยังไงรายละเอียดเป็นยังไงบ้างนะครับ คุณรักครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูนะคะ
อ่าวันนี้มาพบกับคุณรักอีกแล้ว ครับ
ขั้นตอนการก่อสร้างกันค่ะนะคะ
ครับผม
ค่ะ อันนี้ก็เป็นบ้านแฝดชั้นเดียวนะคะ เป็นบ้านแฝดที่ไม่เหมือนบ้านแฝดนะคะ เพราะว่าเรานั้นไม่ได้ทำผนังตัวบ้านติดกันนะคะ
ครับ อ๋อ
แยกผนังตัวบ้านออกจากกันนะคะ ส่วนอของใครของมันค่ะนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะไม่ต้องกลัวเรื่องปัญหาของเสียงนะคะ
อืม
ที่จะลอดได้ยินไปบ้านข้างๆนะคะเพราะว่า
อืม
ผนังตัวบ้านไม่ได้อยู่ติดกันค่ะค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันเลยนะคะ เข้าไปดูขั้นตอนการก่อสร้างนี่ค่ะ เริ่มจากตรงนี้เลยนะคะ นะคะอันนี้นะคะเห็นไหมคะว่าเรายกพื้นสูงมากค่ะนะคะ จากพื้นดินเนี่ย
ครับ
ยกพื้นขึ้นมาประมาณหนึ่งเมตรค่ะนะคะ
ครับ
ซึ่ง ที่อยุธยาอ่างทองเคยมีปัญหาเรื่องของน้ำท่วมนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาเราทำบ้านทุกหลังของเรานะคะเราจะยกพื้นขึ้นสูงหนึ่งเมตรนะคะ
อืม
เหมือนบ้านสมัยก่อนนะคะ คุณทอมที่เขา
ครับ
ทำข้างล่างเป็น ว่างๆไว้นะคะ
ครับ
แล้วก็ยกพื้นตัวบ้านอยู่ด้านบนนะคะ
อืม
ของเราก็เหมือนกันค่ะเนี่ยค่ะ ทุกหลังของเรานะคะ เราจะยกพื้นขึ้นหนึ่งเมตรนะคะ แต่ว่าเราก่อปิดทับค่ะ เวลาที่ลูกค้ามาดูบ้านจะไม่เห็นว่าเรายกพื้นขึ้น เพราะว่าตรงนี้ค่ะ เราจะก่อปิดทับทั้งหมดค่ะนะคะ แต่อันนี้ เอ่อเรายังไม่ได้ทำนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยค่ะจะให้ดูเลยนะคะ ยกพื้นขึ้นสูงหนึ่งเมตรนะคะ แล้วตัวคานเห็นไหมคะว่าตัวคานนั้นหนามากๆเลยค่ะนะคะค่ะ เพราะนั้นบ้านจะแข็งแรงมากๆค่ะ เดี๋ยวขึ้นไปดูด้านบนกันนะคะ เห็นไหมคะว่าเป็นบ้านเดี่ยวชั้นเดียว แต่เราต้องใช้บันไดขึ้นไปนะคะ เพราะว่าเรายกพื้นสูงมากค่ะนะคะ อันนี้นะคะขั้นตอนการก่อฉาบค่ะนะคะ ก่อฉาบคือทีมงานของเรานะคะ ไม่ใช่ทีมงานสมัครเล่นนะคะ เป็นทีมงานมืออาชีพที่ล้วนแล้วแต่อยู่กับเรามานานมากๆแล้วนะคะ เพราะนั้นเนี่ยขั้นตอนการก่อฉาบนะคะ ซึ่งเขาทำอย่างปราณีตมากๆค่ะนะคะ ใช้อิฐมอนแดงค่ะนะคะ แล้วก็ปูนที่ใช้เราก็ใช้ปูนของเครือซีเมนต์ไทย ซึ่งได้มาตรฐานมากๆนะคะ ในการเรื่องของความคงทนนะคะ พอก่อฉาบเสร็จแล้วเนี่ยค่ะ เราก็ทำรอยเอาไว้นะคะเนี่ยค่ะ ก็ตรงตรงนี้ก่อเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะฉาบค่ะ เห็นไหมคะว่าฉาบก็หนามากๆนะคะทำทำรอยเพื่อที่จะฉาบในอนาคตข้างหน้านะคะ ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนของการก่ออิฐนะคะค่ะ เนี่ยค่ะ ตรงนี้นะคะจะพามาดูนะคะว่าบ้านแฝดของเรานั้นเรามีความแตกต่างจากที่อื่นนะคะ เพราะว่าตัวผนังเนี่ยค่ะ
ครับ
จะแยกออกจากกันค่ะคุณทอม
อ๋อเอาขอคือคือถ้าถ้าเกิดด้านด้านนี้ก่อด้านที่คุณรักยืนอยู่เนี่ย
เนี่ยค่ะ ค่ะ ค่ะ
ถ้าจะเป็นแนวก็คือเป็นแนวก่อก่ออิฐขึ้นมา
ก่อตรงนี้ใช่ค่ะ ตรงนี้เป็นแนวก่ออิฐนะคะ
อืม
อันนี้เป็นหลังที่เราก่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เห็นไหมคะ คุณทอมช่วย มาตรงนี้นิดนึงค่ะเนี่ยค่ะ ตรงนี้นะคะเนี่ยค่ะ ผนังไม่ติดกันนะคะนะคะ
อื ม
ลูกค้าเวลาที่มาอยู่อาศัยเนี่ย
ครับ
เราก็ไม่ต้องกังวลเรื่องเสียงของเราจะดังไปข้างบ้านนะคะ เพราะว่าต่างคนต่างมีผนังของตัวเองนะคะ เป็นบ้านแฝดที่เราแยกผนังออกจากกันค่ะ
อันนี้ก็รวมไปถึงตัวฝ้าก็จะไม่ได้ชนไม่ได้ไม่ได้เชื่อมถึงกัน
ทั้งหมดเลยค่ะ ใช่ค่ะ ไม่มีอะไรที่เชื่อมถึงกันนะคะ เชื่อมอย่างเดียวคือที่จอดรถค่ะ
ที่จอดรถครับ
ค่ะ นะคะ เชื่อมอย่างเดียวก็คือที่จอดรถนะคะซึ่งรักคิดว่ามันไม่ได้เป็นใจจุดที่สำคัญเท่าไหร่นะคะคือบ้านแฝดเนี่ยมันต้องมีบางส่วนที่เชื่อมกันค่ะ
อืม ครับ
เราก็เลยเอาโรงจอดรถนะคะ เชื่อมกัน
อืม
นะคะส่วนผนังไม่ได้เชื่อมกันนะคะ
อันนี้ก็เข้ากับไกลๆก็เหมือนจะเป็นบ้านเดี่ยวซะด้วย
ใช่ค่ะนะคะ จริงๆแล้วเขาก็ไม่ได้หนีบ้านเดี่ยวเลยค่ะนะคะ เรื่องคุณภาพของงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เราคัดสรรวัสดุที่ดีมีคุณภาพนะคะ ให้กับลูกค้าค่ะนะคะ
เพราะบางคนก็กังวลว่าถ้าเป็นบ้านแฝดก็กลัวว่าโครงสร้างโครงสร้างด้านบนอ่าพวกฝ้าอะไรเงี้ยอาจจะทะลุถึงกันได้
ค่ะ ค่ะ ไม่เลยค่ะ อันนี้แยกจากกันเลยนะคะ ผนังของใครของมันนะคะ หลังคาก็แยกออกจากกันค่ะ
ครับ
ติดกันอย่างเดียวคือโรงจอดรถค่ะ
โรงจอดรถอ๋อ
ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนที่ ก่ออิฐเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะนะคะ
ทุกครั้งที่เราเคยมาดูก็ดูแต่ว่าบ้านที่มันสำเร็จแล้วสวยแล้ว
ใช่ค่ะรักอยากจะให้ดูเรื่องโครงสร้างของเราด้วยค่ะนะคะอยากจะให้ดูว่าโครงสร้างของเรามายังไงนะคะค่ะ อันนี้นะคะเป็นบ้านที่ เนี่ยค่ะเราหลังจากที่เมื่อกี้เราดูนะคะตรงข้างล่างเป็นโล่งๆใช่ไหมคะ
ครับ อ๋อ
เนี่ยค่ะตอนนี้เราปิดแล้วนะคะเราปิดแล้วค่ะนะคะตรงตรงนี้ด้านล่างเนี่ยก็เป็นพื้นพื้นที่ยกขึ้นมาประมาณหนึ่งเมตรค่ะ
ครับ
ตรงนี้ก็เป็นส่วนของตัวบ้านส่วนด้านล่างเนี่ยค่ะเป็นตัวตรงนี้เป็นคานนะคะเห็นจะสังเกตว่าคานหนามากๆเลยนะคะและตรงนี้เราใช้อิฐมอนแดงนะคะปิดปิดในส่วนที่เรายกพื้นขึ้นค่ะเพราะว่าถ้าปล่อยไว้โล่งๆเนี่ยก็จะดูไม่สวยงามแล้วก็อาจจะมีตัวอะไรเข้าไปข้างในได้เพราะนั้นเราก็ปิดทึบค่ะเนี่ยค่ะ
อืม
ค่ะเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันอีกทีหนึ่งนะคะ ค่อนข้างสูงมากค่ะ ค่อนข้างสูงมากๆเลยค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะอันนี้นะคะก็เป็นส่วนที่กำลังก่อก่อแล้วก็ฉาบนะคะบางส่วนฉาบไปแล้วนะคะ ค่ะเนี่ยค่ะตรงนี้ฉาบไปแล้วค่ะ คุณทอมค่ะตรงนี้ค่ะ
อ่าอันนี้เดี๋ยวเราจะได้เห็นภาพชัดเจนนะครับว่า
ค่ะ
บ้านแฝดที่กำแพงไม่ติดกันเป็นยังไงอ๋อ
ใช่ไม่ติดกันเนี่ยค่ะ
นี่ครับ
กำแพงกำแพงไม่ติดกันนะคะแล้วก็เนี่ยค่ะส่วนที่ติดก็คือโรงรถนะคะ
ครับ
ค่ะเนี่ยค่ะ อันนี้
อ่าตัวอันนี้ให้เห็นว่าชายคาฝ้าเพดานเนี่ยก็ไม่ได้ถึงกันด้วย
ฉาบเรียบร้อยแล้ว ไม่ไม่ติดกันค่ะหลังคาก็ไม่ติดกันค่ะ ค่ะ
อืม
ค่ะอันนี้เป็นบ้านแฝดนะคะสามห้องนอนสองห้องน้ำค่ะคือบ้านแฝดของเราขนาดเท่ากับบ้านเดี่ยวชั้นเดียวนั่นแหละค่ะค่ะไม่ได้ไม่ได้แตกต่างกันเลยนะคะสามห้องนอนสองห้องน้ำค่ะ เดี๋ยวเราไป
ระวังนะครับ
ดูบ้านตัวอย่างกันนะคะ ค่ะ
อ่าเดี๋ยวเราได้ไปดู ตัวบ้านจริงๆแล้วว่าบ้านจริงๆเป็นยังไง
ค่ะ เดี๋ยวไปดูบ้านตัวอย่างกันค่ะ ค่ะ อันนี้นะคะ เนี่ยค่ะโรงจอดรถที่ติดกันนะคะ
อ๋อ
ค่ะ
นี่ครับโรงจอดรถที่ติดกันแต่ตัวตัวบ้านตัวกำแพงบ้านผนังบ้าน
ใช่ค่ะ ไม่ติดกันค่ะ ไม่มีอะไรติดกันเลยค่ะ
ฝ้าเพดาน ไม่ติดกัน
ค่ะติดกันเฉพาะโรงจอดรถเท่านั้นค่ะ
อืม
ค่ะ